สวัสดีครับ นี่ก็ มาอยู่กับ World of Tanks นะครับกับ อีเวนต์คันเดิมนะ ในแบบ Murovanka นะนี้ผมมาเล่นเองนะ เราก็จะทำหน้าที่ของ แอล ที นะ ก็จะเข้ามาตรง จุดตรงกลางแบบเลยนะ ก็จะมาส่องว่าเจอใครมั่งนะครับ จะขึ้นพุ่มนี้เลยนะทำต้นไม้ล้มก่อน โอ้โห เจอฮะ เจอเยอะเลยครับ ผมชอบเล่นพุ่มที่เขาไม่ค่อยมีคนเล่นครับ โอ้โห เพื่อนเราโบลาดไปแล้วครับหนึ่งคัน ก็ที่เจอก็มี Forest Spirit ครับ ซี เอส ห้าสิบสองลิตร เอ พี แซด ไอ เจ็ดสาม มีจอนฝั่งละหนึ่งคันเนาะ มีเทียเก้าฝั่งละสี่คัน อ๋อเราเจออีเวนต์ครับ โอเค แอล ที เขาตายไปครับ นี้ก็สบายเลยฮะเรา ยาวๆไปครับ อยู่ตรงนี้ได้แล้วก็อยู่ยาวๆไปนะ ฝั่งเรามี Heavy Tank Tier เก้า สองคันนะครับ ก็อาจจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อย เอ พี แซด เข้ามาครับ ยังไงดีเรา ไปสักนัดหนึ่ง ไงก็ต้องถอยลงนะ ไม่งั้น เจอเราถอยไปก่อนดีกว่า ต้องขอให้เพื่อนช่วยนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะ ตอนนี้เพื่อนตรงกลางช่วยอยู่ครับ เอาไงทีนี้เรา โอ้โห โดนมานัดหนึ่งครับ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เลย เลือดหายไปครึ่งครับ เพื่อนยิงหน่อยเพื่อน ไม่ไหวแล้ว โอเค เก็บเซตเขาเรียบร้อยครับ ก็รอไฟหายครับ นับ นับเลย นับวิเลยฮะ นับวิเลยตอนนี้ โอเคครับ น่าจะหายแล้วนะไฟ ขึ้นที่เดิมครับ อ๋อ ซี เอส ห้าสอง เขายังอยู่นะ ผมต้องรอเพื่อนครับ ตอนนี้สกอร์ สี่หนึ่ง ครับ ฝั่งนี้ ฝั่งตะวันออกเราดูได้เปรียบนะ เพื่อนบอกให้ไปดูให้หน่อยนะ จะย้ายครับ เพราะว่า ที แซด พี เรา กับ จี ห้าสี่ยิงไปแล้วนะ เจอก่อนครับ อ่ะเขาหายครับ สไปค์หนึ่งศูนย์ห้าอยู่นู่น เนียนใจไปดูครับ ผมก็จะขยับขึ้นมา เพื่อดูก่อนนะ อ่า อยู่ตรงนี้ฮะ เอาข้าไม่ถึงชนต้นไม้ เอาชนอีก เอ้ย ชนอีก โดนไหมเนี่ยเรา ไม่น่าโดนนะ แต่เขาจะยิงเรานะ ไป ชน แล้วก็เรียบร้อยครับ เป็นเราเก็บไป ตีกันต่อครับ ต้องไปดูหลังบ้านนะ เพราะว่าโปรแกรม เขาอยู่นี่หรือเปล่าอ๋อเขาอยู่นู่นครับ โอ้โห ไฟติด หลบหลังบ้านแล้วครับ เลือดเหลืออยู่สองร้อยสิบ ท้ายๆกันนะ ต้อง ให้เพื่อนเก็บนะครับ เราซ่อมอย่างเดียว เขาเรียบร้อยครับ ตอนนี้สกอร์เก้าหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมก็จะ วิ่งไปฮะทดสอบไป ตอนนี้สกอร์สิบหนึ่งครับ เกมนี้เร็วมาก ฝั่งนี้พี่แบงค์เราไหวชิวครับ อ้าวสไปคนแรกไปนู่นแล้ว เขาวิ่งไปหาจอนครับ ต้องไปเปิดจอนแล้วฮะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า เขาน่าจะอยู่ตรงอื่นเหมือนกันนะจอน โอเคครับ คนแรกแค่สไปกับ ที ดับเบิลยู Tiger P ฮะ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ อ่า นั่นไงครับ โอ้โหยิงไม่ทันครับ เจอสไปแล้วครับ โอ้โห นัดนี้ไม่โดน โดนไป สองร้อยสิบสามฮะ ยังไงครับ โอเค ก็ลงเป็นเนิน เกมนี้ก็ สิบห้าสอง ครับ สกอร์ ก็ชนะครับ โอเค ก็นี่คือผลการรบนะครับ ได้ความเชี่ยวชาญชั้นหนึ่งมานะฮะ ก็ได้ผู้ชี้เป้าแล้วก็เรียนธุรกิจลาดตระเวน สปอตไปแปดคัน ได้ค่าสปอต เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง นะครับ นะ ก็ได้เงินมา หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย โดยประมาณเนาะ ค่าประสบการณ์ดิบ ได้มา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า ครับ เงินบวกลบแล้วก็ เก้าหมื่นสี่พัน เนาะ ผลการรบก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ